สบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเศร้าๆเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี
เอาสินเข้ามาเล่นอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเทน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เราจะนั่งรอ
มา อัดน้ำหัวพี่น้องเลย
ไอ้หัวน้ำหัว
แถมขั้นเทหน้าพร้อมพี่น้อง
ฮัดเธอ
ใกล้จะได้ลงหน้าเลยเตรียมพี่น้องเลย
เตรียมเข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะ
แม่นลุง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ความมัน เมื่อยกำลังสิมาเยือน
แม่น
เอาไว้ตั้งแต่ใกล้ๆนั่นแหละจับลงเลย จะได้ไหม
แต่กับมีเมื่อยมีมวนน้ำ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ปะปนกันไปพี่น้องเลย
ต้องควบคู่กันไปเนาะ
แม่น ยามมวนก็คือยาม แนวอยู่แนวกินออก
หาเห็ดหาหอน
หาเห็ดหน้าฮ้อนหน่อไม้เนาะ
หน่อไม้หน่อมัน จุดจีแมงขนุนอะไรยามนี่พี่น้องเอ้ย
แมงกะนูน
มีบ่
มันจะมีอยู่บ่เนาะ
จักแหละ เดี๋ยวจังเดินเบื้องแถวนี่นะนี่ดอนหน้าลุงปีที่แล้วก็ยังมีเด้
มีได้เท่านี้จ้ะ
เขาเจ้าขุดแถวดอนกุกข้อแถวนี้เด้
คันมันมีนะมันมีเท่านี้ก็ได้
แม่นออก
คันมันบ่มีก็แสดงว่า
คัน มันพันออกเนาะ
มันออก ขุดไม้พี่น้องซั่นมันบ่อยู่
ขุดลงซะก่อนบ่
มันหูใหญ่โพด มันบ่รู้อยู่แต่ว่า อัดนี่ได้ก็บ่อยู่
อาจจะได้ก็บ่อยู่เลยเนาะ
ดู
สามเคยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ทำเคยพี่น้อง
พากันออก ซอยกันคือเก่ามื้อนี้
เรียบเลย
ยังลุง
ดูไม่รู้นะ
บ่
บ่นึกว่างู
ตัวพวกนี้
รู้บางสินบอกงักเลยนะ
เฮ้ย
เราต้องดูก่อนว่ามันงูอะไร
ทิว
เมื่อวานโดนเจ้าของที่เขาจัดการนะเนี่ยเขาไม่ไปนะเขาไล่บางสินคืนเลย
โอ้
เห็นแต่งั้นนะ ไปผมรู้เขานะ
บ่ เจองูบ่
นางงูกินปลานั่นน่ะกินกบนั่นน่ะ
อ๋อ
งูปลา
โอ้เมื่อวานนี่เห็นอันน่ะเห็นงูอันน่ะเปล่า
ไหน
ในแคมป์อันตะกร้านะ ปูมอโตโน่ว่าสิเอาไม้อัน ตีมันว่าสิเอามาต้มบ่ได้เราอะ
เดินมาวันจะตกใจสะดุ้งเลยเห็นนอนบนคนาตก
งูสาได้เปล่า
ตาน่ะ
งูสานะ
เจ้าเคยเห็นอยู่บ่
เห็นงูสาอยู่หลังมันอยากจ่อยๆนะ
ตัวลายๆนะ
ตัวลายๆหลังมัน
แมน
เป็นคมแล้วนะ
แมนหลังคมได้งูนะ
มันแหลมเกิน
งูสา
งูสิงงูสา
งูสา
งูสา
งูสามันเห็นก็มากินปลาเลย
กินปลากิน
กบสลายเนาะ
กินกบกินงูคือกันมันก็กินได้
กินทุกอย่างนะหมอนะ
แมน
อันตรายเลยหมอนะ
อันตรายไล่คนพร้อม
อุ้ยชูคน
อัน <laughs> ตรายว่านเห็นอู้ยาวเป็นว่านู่นนะ ครับ
เป็น
ตัวบักใหญ่
เมตร 2 เมตรเลยนะลุง
ใหญ่กว่าด้ามมันนี่เขาอีกนี่
โอ้โห
โอ้โหเขาว่า ยาวเหยียดเลย
ทำมันเลยอยู่ใครอยู่มัน
แม่ผมก็ลืมอ่ะนะลืมเอายางใส่รถมาเคียนอันนี้
มันต้องเคียน
มันจังอันฮะจังมันจังบ่มอน
มือ
โดยมันจังบ่เจ็บมือ
เวลามือเฮาโกง
แมน
ได้กินไข่แล้ว
ยัง
ได้กินไข่ ไข่แล้ว
หลายฟองแล้ว
ในโฟ
<laughs> มือฟอง
มือโฟ
ได้กินไข่หลายฟองแล้วพอน้องเทนว่ะ
โอ้แดดก็ออกแต่เช้าเลย
เมื่อกี้ว่าสิพากัน
เช้าหรือสายบ่ได้เช้าเลยเนาะ
สวยเติบเลยเด้
เงาจนสั่นเลย
เออเงา อันนี้เลยเงาสั่นละบ่แม่นเงายาว ตะกี้ว่าสิพากันลงมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นแทงเขาควาย
แทงคอควายพี่น้องเอ้ย
สองตัวเพิ่นแล้วบ่แม่นง่ายพี่น้องเนาะ ก็เลยปั้นข้าวเช้าแล้วจังได้พากันลงมา
ทำไมเขาหิวข้าวได้เฮ็ดงานนี่เนาะ
โดยคันบ่กินข้าวก่อนบ่ได้ได้ล่ะบ่าวเอ้ย กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ตัดขาทิ้งเอาท้องเดิน
<laughs> ตัดขาทิ้งแล้วเอาท้องเดินซะเลย
ใช่รับรองเนื้อเลย ไม่ต้องกลัว
<laughs>
เอาเนื้อเดือด
ตัดท้องเดิน
เอาท้องเดินเลยตัดขาทิ้ง <laughs>
ขาทิ้งเอาท้องเดิน บอกกองทัพต้องเดินในท้องใช่ไหมงั้นตัดขาทิ้งเอาท้องเดิน
ครับ
จะได้ไม่เปลือง
จะได้ไม่ต้องเปลืองเนาะ
ใช่ มันก็นั่นเด้
ดินอ่อนอยู่ป่ะครับ
มันไม่อยากอยู่แล้วมันไม่มีหญ้า
เด้อนี่แหละ
แม่นครับ หญ้ามันบ่มี
ฝนตกมากคันฝนตกแห้งๆรู้อีกเด้นี่
แม่น
คันฝนตกลิ้นนะมันสิแจบอยู่
มันจะเจ็บคันแห้งเธอเดียวถือว่าเซ็ต
คันแห้งทีเดียวนะรู้
เรียบร้อย
แห้งใหญ่ก็เก่าบ่
โดย
มันยังมาหอดยามปะเลย
น้ำสูงเนาะหน้าขันใดหน้าเจ้ากับเนี่ยนี่อยู่บ่ว่าอยู่บ้านนะวะ
มันอยากเรียบกว่านี้อยู่ลุง
เรียบแบบหน้าบ้านคอยนะ
เออเรียบแบบนั้นแหละ
อันนี้มันสูงเนาะ
อันนี้มันสูงแห้ง
สูงแห้งเลยนี่
สูงมันตะลุกลงไปเนาะ
น้ำก็หัวดีพี่น้องเอ้ย
คุณยอมอย่างเดียวดินเป็นขนาด
คือว่าบ่มีหัวหญ้าหัวยูนี่เนาะ
ลอกคู่มือ ลอกคู่มือก็มีคู่มือพี่น้อง
แม่น
ทำไมงั้น
หัวคู่มือลุงเอ้ย
ไม่รู้พี่นก เป็นไงไม่รู้นะ
เออ คันไว้คันว่ามันรอได้ขุดอยู่คู่มือ
แม่นได้ถมซุมือ
เออคันอาทิตย์หนึ่งรอนะห้อยเป็นเช้า30
ชูให้
คู่ให้
บางเทื่อให้หนึ่งมีสองก็มี
โอ้ย2 3ก็ยังมี
มีปูปะจ๊ะ
ยอมรับ
จังว่ามันมีปูมันเป็นอะไร
จักซีเมนปูหรือซีเมนหูงูเลยลุงเอ้ย
มันซึมบ่
ครับ จักซีเมนย้อนหยัง
ปัจจุบันนะคือว่า บ่ได้หัวเด้
โดย
หัวก็ น้อยเนาะลูกเนาะ
โดย
อันนี้โอ้ย คอยยัง
รอซูมือกับบ่ต่ำกว่าหา
โอ้พอชูมือนะโอ้ยหานี่
ต่ำสุด
กว่าอีก
เนาะกว่าแหละ
ขนาดลอกคู่มือนะ เพอตัวอัดแล้วนะ
หัวอีก
หัวอีกโอ้ยวะ มันเกินไปอย่างดินนี่ ดินบ่
ดินบ่เหนียวบ่
ทางใน โป่งๆดินมันบ่เจ๋
ดินบ่เจ็บเนาะ
เอออย่าคือดินปวกนี่
โดย
ไม่ work บ่
ถึก น้อยได้นิดนึงแล้ว รู้อึ้นลงรถ
นี่หญ้าก็มาเกิดขนาด
<laughs> หักสุดแต่บ่เหนียวเนาะ
เออสุดแต่บ่เหนียวแก่หญ้าเด้
บ่ได้อึด
แต่ละคัน เจ้าหน้าให้ก็เต็มดินบ่ พ่อย
พ่อน้องเทนไก่สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยมันก็เลย พากันลงมาอัด
ครับผม
ให้อัดหน้าไว้
ให้บ่าวชิ้นเป็นคนดูแลต่อไป
ครับผม ไม่มีปัญหาบ่าวสินบอก
ปัญหาทำที่เราได้
ครับ เดี๋ยวบ่าวสินว่าทำท่าพี่นกบอก
ทำ
เดี๋ยวเกี่ยวข้าว
ข้าวเจอกัน
<laughs> แม่น
รอก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ครับ เดี๋ยวบ่าวสินว่าจะดำนารอนะ
ได้ไม่นานหรอกไปเดียวก็ได้แล้วนี่
ครับ
แป๊บเดียวมันบ่ได้ยากนะ
ไม่หึงหรอกเนาะ
ครับ
ผมก็คือ
นิดนึงว่ะ
ข้าวเดียว
ว่าผมก็แค่นี้ยังขึ้นได้อยู่คนเขายังเมื่อยอยู่
<laughs> ยังมัดเข่าค้นเข่าเนาะ
นี่
ช่วงนะ
หายเมื่อยเลยได้
ยังบ่หายเมื่อย
ยังบ่หายเมื่อยซ้ำ
เวลาจะดำอยู่แล้ว
ได้ลงหน้าอีกเลย
ถึงเวลาสิดำหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คือว่าไว
ไวขนาดเลย
เกิน
มันจะเกินนะ
ไวอันนี้ได้คือว่าคู่มือนี่เนาะลูกเนาะ
โดย
ตื่นมาพอทะเลคำแล้ว
คำแล้ว
พอทะเลคำแล้ว
เวลามันเดินไวนะ
นอนกับกำลังมวนแจ้งอีกแล้ว <laughs> จักเป็นอะไรพี่น้องเอ้ยแต่ยังน้อยคือว่านอนจนเมื่อยก็บ่แจ้งเนาะ
โอ้ยนานแจ้งแล้วก็นานค่ำ
อ๋อ ไปหายิงกระปอมก็
ฮอดยามหน้านะคล้องแล้วคล้องอีก
นอนแล้วเปล่า
ยามฝน
แต่ยังน้อยก็ไปหายิงกระปอมก็เท่าไรโคกก็ยังบ่ค่ำเนาะ
บ่ค่
แต่เขายังน้อยนะ
เวลามันเดิน
ำอันนี้บ่ได้ไปแล้วปีนี้
ครับบ่ได้ไป
ยามมาเลย
เท่านึงก่อนนะ วิทย์ยามก็ได้นะบ่แล้วกระปอมก็ได้นะกูขามนะ
เวลามันเดินช้านะ
ครับ
อันนี้เวลามันเดินเร็ว
ทุกวันนี้
เวลาเดินเร็ว
เดินเร็วซะแล้ว
เร็วเกิน
เวลามีภาระตัวนี้ก็ต้องเดินสุดฤทธิ์
แม่น
เวลาก็มีภาระกันบ่ลุง
ใช่
เวลาก็มีภาระคือกัน
เข้าไปมันก็ได้
เข้าไปแล้ว
ไม่รอใครเลย
โลกมันเปลี่ยนแล้ว มันคำไว้
ครับ
เอ๊ะอันนี้ได้ว่าก็ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดเป็นย้อนเฮา บ่ได้มีเวลาพักผ่อนนี่บ่มันจังไว
มันคือว่าไวบ่
หมดเวลาไปไง
นี่ว่าเฮาอยากลายนี่บ่จักหรือเปล่า
ทำอะไรนิดหน่อยมันก็หมดเวลาแล้ว
เฮาอยากลายในเวลาก็เลยไวบ่จัก
ใช่ เวลาอะไรเดินไว
ครับ หลายคันอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
ไปพอเลยลุง
มัน ฮะ
พอแล้วตัวนี้
อันมองนี่นะ
เนาะผมว่า
โดย
ที่ไปข้าง
ไปคันได้ขาด
มาทางพี่ก่อนก็ได้ลุง
ใช่แต่นะ มองได้ขาดมองได้รู้ โอ้ปะเฒ่าเปก็ขี่ควายเล่าหลายขนาดเนาะ
โอ้ยข้างล่างนะ ได้ชูให้
โอ้ กองปันๆอยู่หั่น
ทำงานทุกเม็ดของเรา
โอ้ปุ๋ยขยันเลย
มีขยัน
ทำงานทุกเม็ด
ตาหูควาย
ห้วยว่าละบานะ
จักเขาขุด
ขุดปูเปล่า
คันบอกเขาขุดกับ
ขุดกบมั้ง
กัน คันบอกคนขุดกับม้าควัด
มันเลยเป็นคุ้มไง
แต่นี่คือคนขุดอันนี้เนาะ
เขาขุดกบหรือเปล่า
ใช่ หอยหัวเลยบ่จักอันนี้
หูลงมาเลยๆบ่
ลงไปเรื่อยๆเอ้ยหัวหลี
คือว่ามีทางออกทางไหน ฮะคือบ่เห็น
มันเป็นแบบซึมๆไป
หมด
ขึ้น
โอ้แดดอ่อนเลยฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
แมน
ฮ้อนขนาดเลย
บ้านเฮาเนี่ยแดดออกแล้วฮ้อนพี่น้องเอ้ย
โอ้เนาะลุงเนาะ
ค่ำมาแล้วมืดรถ
ประมาณเลยมืด
<laughs> เลย <laughs> ว่าพูดถูกเด้
เนาะครับไหนเคยสว่าง พูดมาได้เนาะ พูดถูกแล้ว ค่ำมาแล้วก็มืดเลยค่ำชนะก็สว่าง โอ้พูดมาได้ ได้เรื่องอะไรเปล่าเนี่ย
ครับ
ค่ำมาก็มืดเลยค่ำไหนก็สว่างเนาะ
ข้ามมาแล้วมืดบ่
ค่ำมาแล้วมืดรถบ้านคอยนะพี่น้อง
ข้ามมาแล้วมืดบ่
จักเป็นอิหยัง
เพราะว่าค่ำมาก็สว่างเออว่า
ครับ
work หน่อยนั่นปิดแล้วไงแบบนั้นน่ะ
โอ้หมองนี่
นี่ค่ำมาก็ต้องมืดกันถูกแล้ว
มองงันทางวัวทางควายอีก
ไปว่าทางก้อยเที่ยวบ่ เดี๋ยวซอยกันเด้อก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
เอาได้ใส่กับคุดใส่ซะ
นี่จะให้เบิ่งเป็นระยะพี่น้องเอ้ย ซอยกระถมซะก่อน
หมูระยะที่เก่าเลยนี่ เนื้อหากหลายปานนั้นยังรู้
ปาที่โทพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาทางนี้บัดนี้
ครับผม สำเร็จแล้วหนึ่งคัน
สามเคยจัดหนักเลยพี่น้องเอ้ยนี่
ตัวนี้ของแท้
ของแท้เลยใส่สามเคยฮอดบ่ได้เปิดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย
ดินออกไปประมาณ 3
ดูผู้บอลขุดก็ได้พู
คัน
กำลังช่วยกันอยู่พี่น้องเอ้ย
ครับ
ใช้ได้เลย
แต่มันบ่มีหยาเกิดนะเนาะ
โดย
ไม่แน่เผื่อมันมีเม็ดมีอะไรอยู่
บ่
ครับ
มีอยู่ดอกเม็ดน่ะ
เดี๋ยวมันมีเม็ด
งานเข่าเลยพี่น้องเอ้ยสามเคย
เรื่อยมั้ง
จัดหนักจัดเต็มมันรู้เนาะ
ครับ
มันดูเลย
ทางตรงเขาเจ้าเชาะพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ถ้างั้นก็ต้องถ้ามันนั้นต้องเอาไม้กระดานแผ่นใหญ่ๆอ่ะเหมือนว่าเลย
วางไว้เนาะ
ครับเอากั้นไว้ให้มันพ้น
ครับ
เดี๋ยวว่าคันว่าแผ่นเดียวเนาะ
ครับให้มันพ้นเนี่ยมันสูงประมาณขนาดนี้ก็ได้
ครับผม ครับได้อยู่ครับเป็นเนาะ
เดียวหน้าไปเลยมันจะได้ดินมันจะได้ไม่ไหล
ครับแล้วก็น้ำไม่เชาะด้วยเนาะ
มันจะ
ครับมันอันนี้มันเซาะมาเป็นรูมันก็เซาะมัน
แมนครับ
ลงมาเรื่อยๆนี่แผ่นก็ประมาณขนาดนี้
แมนครับ
ถ้าน้อยกว่านี้ก็ได้สักสองแผ่นให้มันเดี๋ยวน้ำให้มันติดกันนะ
ครับ
จะให้มันมีรู
จังก็เฮ็ดคือเขานี่เลย
ครับถ้าทำกำแพงได้
ก็ อิฐแล้ว
ซีเมนต์ <laughs> ก็ซีเมนต์ซะเลย
เนาะ ก็อิฐต่อมาเลย
โดย
มีแล้วมีแต่ทำฐานเสร็จแล้วก่ออิฐเหมือนเขานะให้มัน
ก็
ครับ
ไปนู่นเลย
โดย
ไปทางคันนาเราแล้วก็มัน
ครับ
อันนี้ขาดคู่ปี
น้ำก็ซบไปนู่น
รู้ทุกปีป่ะ
ลูกคู่ปีลุงเอ้ย
น้ำเสาะเนาะ
ปีนึงบ่ต่ำกว่า 3-4 เทื่ออันนี้ว่ายังบ่ได้หวั่นใจเลยนี่
ปาดเถอะ ยัง
ฝนตกแห้งนี่ก็หมดอีกแล้วนี่
อันนี้ได้
ขนาดนี้ข้างหน้ามันยังไหลมาไหมน่ะ
โอ้
โดย
มันซึมมาเรื่อยๆมันก็ลงมาเรื่อยๆ
โดย ไปเขาห่มก่อนไปแดดแล้วแดดแล้ว
ไปทางไหน
จนหอบพี่น้องเอ้ยมึงดูนี่บนขุดดินโอ้
เอาก่อนพี่น้อง
โห
ใช้ได้เลย
ใช้ได้ใช้ได้ เรียกเหงื่อได้เยอะอยู่นะ
หมดคืออยู่นี่เกือบคันหนึ่งนั่นนี่
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องเนาะ จนหอบ สามเคยก็ได้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ
อันนี้อันเงินคือว่า สิจ้างเข้ามาแทนมันเลย
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายด
ถ้าไม่ว่ามันพอีแถมเลยเนาะ
โดยพอแถมแล้วเปล่า
แถม รถไถเนี่ยมาให้เขาปั้นนาให้เลย
มันต่ำแล้ว
ถ้ารถตัวมันให้หน้าเนาะไอ้ลุงเอ้ย
เอามันก็ปั้นได้